ขออนุญาตถอดแมสนะครับเดี๋ยวพูดไม่ถนัดนะครับลำไยมัดปุ๊กมัดกำก็คือการมัดเอามาเป็นกำอย่างนี้ครับเราเรียกมัดปุ๊กหรือลำไยมัดปุ๊กนั่นเองนะครับมีกำใหญ่กำเล็กนะครับแล้วแต่เกษตรกรจะมัดนะครับท่านที่ถนัดมัดกำใหญ่ก็ใหญ่ผมจะมาสาธิตวิธีการเรียงลงตะกร้านะครับ บางคนว่ายากเย็นแสนเข็ญนะครับผมจะเรียงให้ดูนะครับนี่ครับสองแถวเข้าไปแล้ว4พวงนะครับ6พวงเข้าไปแล้วเห็นไหมครับจับไปแน่นๆนะครับ พวงที่7หงายท้องขึ้นมาพวงที่8หงายท้องลงไปอย่างนี้นะครับท่านเห็นไหม ท่านเห็นไหมแล้วเราก็ขยับนิดนึงหันกลับมานะครับ เราจะไม่ใส่ร่วงแต่ตรงนี้มีหลุดอยู่3ลูก4ลูกนะครับ เราจำเป็นต้องใส่ลงไปเพราะมันหลุดนะครับไม่ใช่ร่วงร่วงกับหลุดเขาว่าเป็นพี่น้องกันนะครับอ่ะ นี่ครับมาพอเรากลับข้างขึ้นมาเนี่ยเวลาแม่ค้าที่ตลาดรื้อขึ้นมาเขาจะเอาหยิบออกจากลังจะง่ายต่อการหยิบออกเห็นไหมครับเพราะมีก้านขึ้นมาให้หยิบ2ก้านอย่างนี้นะครับเป็นการลื้อออกมาเหมือนเปิดติ๊บปลากระป๋องอ่ะมันเปิดง่ายใช่ไหม ถ้าบางท่านไม่รู้ไม่เข้าใจตั้งอย่างนี้ลงไป เห็นไหมนอกจากมันสูงมันไม่สวยแล้วมันยังหักงอเสียของเสียหายได้แล้วเวลาเขาจะลื้อมาจะหยิบขึ้นมาล่วงอีก บางทีใช้ลูกน้องหยิบก็ล่วงเยอะลูกน้องไม่รู้จะล่วงไงถ้าเป็นอย่างนี้ก็โอเคนะครับ เราก็กลับ หมุนกลับมาใส่ด้านนี้นะครับแล้วก็เรียงต่อไปนะครับอันนี้ก็คือการเรียงลงลังนะครับภาษาทิตย์พวกนี้เล็กไปวางไว้ก่อนเนาะ พวกนี้ใหญ่ลงไปนะครับอย่างนี้นะครับ ครับแล้วก็เรียงไปเรื่อยๆนะครับอย่างนี้เรื่อยๆนะครับนะครับ เรื่อยๆนะครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับเรื่อยๆนะครับ เรียงลงไปไหมครับขาวจั๊วเหลืองหน้าเจี๊ยะนะครับ นะ พวงสุดท้ายลงไปอย่างนี้นะครับ ถ้ามีหลุดๆนิดหน่อย 4-5 ลูกนะครับก็ใส่ลงไปนะครับน้ำหนักเขาจะได้เต็มนะครับไม่ขาดแล้วเราก็ยกทำการชั่ง เสร็จเรียบร้อยก็บรรจุเสร็จเรียบร้อยนะครับนี่คือการเรียงลำไยมัดปุ๊กลงตะกร้านะครับเป็นลิ้นจี่เป็นลำไย ถ้าขึ้นชื่อว่ามัดพวงมัดกำมัดปุ๊กก็คือการเรียงลงตะกร้าต้องเรียงแบบนี้เท่านั้นนะครับถ้าคุณเรียงวิธีอื่นมันจะไม่ออกมาสวยงามเป็นระเบียบเรียบร้อย แล้วเวลาไปถึงตลาดแม่ค้าก็จะลื้อขึ้นง่ายครับหยิบก็ขึ้นมานะครับหยิบขึ้นมา สินค้าก็จะไม่เสียหายนะครับนำส่งถึงมือท่านผู้บริโภคนะครับ 5A นะครับนี่ก็คือเป็นสัญลักษณ์โค้ดของคำว่าเบอร์ใหญ่นะครับ จัมโบ้นะครับ เราก็กระแทกอย่างนิดหน่อยเพื่อเวลาโดนทับตรงนี้จะได้ไม่แตกนะครับก็ คลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับเป็นวิธีการใส่ลำไยมัดปุ๊กนะครับลิ้นจี่หรือลำไยก็ช่างนะครับต้องใส่แบบนี้เท่านั้นนะครับวิทยามัดปุ๊กครับ